สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วันนี้วิชาพละศึกษาของเรานะครับ มาเรียนรู้กันในเรื่องแม่ไม้มวยไทย สิบห้า ท่า เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเรียนรู้กันในท่าใดบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยครับ ท่าสลับฟันปลา เป็นการรับด้านนอก ฝ่ายรุก เดินเข้ามาชกด้วยหมัด ตรงไปที่ใบหน้าของฝ่ายรับ ฝ่ายรับใช้มือปัดฝ่ายรุกที่ข้อมือ ส่วนมือกระแทกไปด้านนอกของฝ่ายรุก ท่าปักษาแหวกหลัง เป็นท่ารับด้านใน ฝ่ายรุก เดินมวยเข้าชกด้วยหมัดตรงไปที่ใบหน้า มือตั้งมั่น พร้อมที่จะชกหมัด ฝ่ายรับ ก้าวเท้า ทะแยงเฉียงสืบเท้าเข้าวงใน ทิ้งน้ำหนักตัวลงบนเท้า ใช้แขนปัดหมัดให้พ้นใบหน้า มือกระแทกไปที่หัวไหล่ด้านในของฝ่ายรุกทันที ท่าชวาซัดหอก ฝ่ายรุก เดินมวยชกด้วยหมัดตรงไปที่บริเวณใบหน้าของฝ่ายรับ มือตั้งมั่น ฝ่ายรับรีบก้าวเท้าเฉียงออกวงนอก ทิ้งน้ำหนักตัวลงบนเท้า โดยพุ่งตัวเข้าหาคู่ต่อสู้ แขนขวายกขึ้น ปัดหมัดฝ่ายรุกให้เบนออกพ้นตัว ยกศอกกระแทกเข้าชายโครงของฝ่ายรุก ท่าอีเหนาแทงกริช ฝ่ายรุก เดินมวยเข้าชกด้วยหมัดตรงไปที่บริเวณหน้าของฝ่ายรับ มือตั้งมั่น ฝ่ายรับรีบก้าวเท้าทะแยงเข้าวงใน ทิ้งน้ำหนักลงบนเท้า ยกแขนขึ้นปัดหมัดให้พ้นตัว แขนขวางอศอกเพื่อส่งศอกกระแทกที่ชายโครงของฝ่ายรุก ท่ายอเขาพระสุเมรุ ฝ่ายรุกเดินมวยชกด้วยหมัด ตรงเข้าบริเวณหน้าของฝ่ายรับ มือตั้งมั่น ฝ่ายรับก้มศีรษะให้หมัดผ่านศีรษะไป พร้อมกับสืบเท้าไปด้านหน้าเล็กน้อย ให้ได้จังหวะหมัดแล้วชกหมัดเข้าสู่ปลายคางของฝ่ายรุกทันที เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับมวยไทย สิบห้า ท่า วันนี้เราก็เรียนรู้กันเพียงแค่ ห้า ท่าก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ภาระงานของครูนะครับ ให้นักเรียนถ่ายภาพการเรียนนะครับ แล้วส่งไว้ใต้คลิปการเรียนการสอน อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในท่าต่อไปในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ